นายบุญเสริญสุริยา ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย รู้สึกสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ใต้ฝ่าพระบาททรงพระกรุณาประทานเกียรติอักษรย่อ โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย แก่ข้าราชการครู ที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ และข้าราชการครูบรรจุใหม่ณโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย รวมถึงประทานรางวัล แก่นักเรียนที่เรียนดี และประทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่จบหลักสูตรยุพราชวิทยาลัย ได้รับพระกรุณาธิคุณจากใต้ฝ่าพระบาทอย่างต่อเนื่อง
โดยในปีการศึกษา 2566 มีข้าราชการครูที่ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่และข้าราชการครูบรรจุใหม่ณโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจำนวน 15 คน และมีนักเรียนโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยที่จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งสิ้น 635 คน
เรียนยุพราชวิทยาลัยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ นายยานิสา คัมภีระรองผู้อำนวยการโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ข้าราชการครูที่ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ นายชัยรัตน์แก้วดำ นางสาวยลดาบุญชัย นางทัติกาพัฒนะ นางสาวรัตนันท์ ดวงสิริ นางสาวพิชยาภาโสประสิทธิ์ นางสาวพลอยชมพูธรรมสอน นายภูวดลชัยมูล นางสาวพิชมนศรีเทา
พัชกรขันแก้ว นางสาววาริน สะทองแมว นางสาวธัญพัฒน์ ทิติภูวศิริ สาวณัฐนิชา วิจารณ์โกศลกิจ นางสาวเกศวรีรัตน์ พิมสาร
ขอประทานกราบทูลทราบชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6 ขอประทานพระวโรนายศิรภพช่องดารากุล นางสาวนภัสคำบุญสูง นางสาวธันวรัตน์ยารังสี นายวสวัฒน์เขียวทอง
นายกิติพัฒน์ ลำพูนศักดิ์
นายณัฐนนท์ ทิพย์หลวง นายบูรพัฒน์ หาดี นางสาวธีรติการ สุวรรณพงศ์ นายธาดา ตาวงศ์ นางสาวเรวดี กัญญาวงศ์ นายชินวัฒน์ ทิพยะ นางสาวสุชยา เที่ยงพงศ์
ข้าพุทธเจ้านางสุภาวดี สุลาวงศ์ นายศิลา เสนาพงษ์ นางสาวธิดา ชัยประภา
ถวายความเคารพ นักเรียนทั้งหมดกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ขอถวายคำปฏิญาณว่า จะมีความจงรักภักดี และเทิดทูน สถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประกอบแต่คุณงามความดี
พิธีการที่จัดขึ้นในวันนี้ ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของโรงเรียน ที่ได้สร้างความภาคภูมิใจ แก่ลูกยุพราชวิทยาลัยทุกคน ที่จะจบการศึกษาตามหลักสูตร และจะก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย หรือสถาบันการศึกษาที่สูงขึ้น เพื่อเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ สร้างพื้นฐานของการเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพที่ว่า ชั่วดีอย่างไร เราต้องรักกัน โอกาสนี้
นี้เป็นเครื่องเชิดหน้าชูตา จึงต้องระมัดระวังความประพฤติทั้งกาย วาจา ใจ ให้ตั้งอยู่ในสุจริตธรรมจรรยาอย่างมั่นคงทวีคูณ เต็มกำลังความสามารถบนเส้นทางชีวิตที่ยาวไกลในวันข้างหน้า
นะคะ ทุกท่านที่อยู่บนเวทีแล้วนะคะร่วมบันทึกภาพร่วมกับครูผู้เกษียณอายุราชการค่ะ
1 2 3